อีกหนึ่งปัญหาที่ผมยังค่อนข้างขัดใจกับ Nintendo Switch สอง นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเฉพาะ Handheld Mode เท่านั้น ก็คือเฟรมร่วงหนักครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นเกมที่กินกราฟิกหนักๆ อย่าง Hyrule Warrior จักรวาลของเซลดาเกมล่าสุดนะครับ เมื่อผมใช้ skill ไปเนี่ย monster เยอะๆเนี่ยจะทำให้เฟรมร่วง อันนี้ยังเป็นปัญหานะครับ ที่ปู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ก็คือปู่ล็อก ซี พี ยู clock ไว้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เราเล่นได้นานขึ้นนะครับ ในโหมดของ Handheld แต่หากกลับกันเมื่อเราเล่นผ่าน dock ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดที่ Full เอช ดี ทู เค โฟร์ เค อันนี้เล่นได้อย่างลื่นไหล หกสิบ frame rate แน่นอนนะครับ แต่แต่แต่การที่เราซื้อ Nintendo หนึ่งเครื่อง เราก็ต้องเล่น Handheld Mode เป็นหลักถูกต้องไหมล่ะครับ